ทุเรียนมาแล้วค่ะ ทุเรียน วันศุกร์ไปซื้อที่ออเรนทัลมานะคะ วิ่งผ่าสายฝน ไปซื้อมา <laughs> ฝนก็ตก <coughs> เดี๋ยวเราไปแกะกินกันนะคะเพื่อนรอแป๊บนึง ให้จะแกะให้ดูนะ อันไหนแตก อันนี้แตก <laughs> อันนี้แตก เอามาไม่ได้ดู อย่าไปชิมกัน นะคะ ให้มันแกะ แกะไปกี่อันดี อันนี้ก็แตก อุ้ยตายแล้ว แตกเยอะมากเลย กระป๋ออะไรกระป๋อท่านใกล้ เสีย
Een plastic omheen.
แตก ตูดก็แตก ไม่ได้ดู ใส่กระแทกอย่างแรงเลยสิ พวกเนี้ย นี่นะวิถีชีวิต ทุเรียน เมืองนอกกว่าจะได้กิน นะคะ อ่ะแตกนะ แตก เดี๋ยวขอไปแกะก่อนนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดู นี่ค่ะเพื่อนๆมาแล้ว แกะออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็สีนี้แหละค่ะ ไม่รู้หวานหรือ ไม่หวาน เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะเพื่อนๆ นี่ เราไปกินกันนะคะ ยังเหลือกล่องหนึ่งไว้กินพรุ่งนี้ตอนเช้า <laughs> สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินทุเรียนกันนะคะ อืม อืม เอาไซส์ไหนดี อืม อันนี้ก่อนแล้วกัน แตกด้วยนะ กล่องเนี้ยแตก แตกแค่ไหนก็ต้องกิน อืม หวานอยู่ <laughs> อืม แพงมากเลยปีนี้ ปีที่แล้วสิบห้ายูโรใช่ไหมปีนี้ยี่สิบสองจุดห้าสิบ ยูโรต่อครึ่งกิโล แต่ได้ อันอันกล่องนี้เนื้อใช้ได้หวานนะคะ อืม งั้นกิมคอม Eet hier dan.
Ja, eet maar, ik zeg niks. Er is nog niemand, die komen nou met regen toch niet.
ตาแต่ป้ากีดา
Wie parkt daar?
กิม
Ja? Je gaat niet naar boven met die durian, Pink.
โอเค Ik maak video hoor.
Hè?
Ik maak video hoor.
Ja, maak maar video, maar er is een limit. Lopen we hier naar boven.
เราจะหนีไปข้างบนเขาไม่ให้เอาขึ้นไปลูกเข้ามา มากินเหลืองเหลืองนี่ ลูกเข้ามา อืม อันนี้เละไปนิดนึง ไม่ค่อยหวานเหมือนอันแรก ลูกก็มาด้วย อืม ลุงไม่ให้เอาไปขึ้นไปข้างบน
Hoi hoi. Hier kun je zitten, anderhalve meter. Die even aandoen. Ook, ook goed, prima. En die gewoon over je schoenen. En dan kun je hier zitten, is anderhalve meter, goed?
Mag ik ze hier uitzetten op de, want anders wordt ze nat.
Nee, laat dat beestje naar binnen.
ไอ้ไอ้ไอ้ดูเลย
De schoenen.
บักไอ้ฝน มากินโตค่ะ ลูกสาวลุงฮันไปละ คุยกันเกือบ คุยกันนานกัน
Hier.
ฮะ
Hoe lang?
Hm?
Hoe lang?
Mhm,
Spaghetti.
ครับผม Spaghetti wanneer?
Heb ik gekocht.
Zeven minuten. Op sinaasappel jij, hè?
Ik heb het gezien, ja.
อืมนี่หวานหน่อย มาแกะอันนี้กินเนี่ย แดดมันจ้าแดดมันส่องแป๊บนึง แดดมันส่องลูกตา ไอ้นี่ข้างบนมันเสียเดี๋ยววัน วันวันไหนอะ วันนี้วันอะไรวัน วันจันทร์หน้านี่แหละเขาจะมาซ่อม ผ้าม่านข้างบนนะ อันนี้น่าจะได้หน่อย อืม อืม ท่านกินสปาเกตตีมันบอกให้สั่งอาหารกินข้างนอกก็ไม่กินถามว่าจะกินอะไรแกก็ไม่กิน แกบอกเดี๋ยวหา สปาเกตตีกิน อืม อืม อันนี้รู้สึกเปรี้ยวๆอ่ะ อืม ถ้ากินหมดนี่ก็สองกิโลกินคนเดียว แต่อันนี้เม็ดเล็กว่ะ แทบจะไม่มีเม็ดเลยอ่ะ อืม เม็ดเล็กอ่ะ แต่ถามโดยรวมแล้วตอนนี้ทุเรียนที่เราซื้อมาเป็นไงบ้างอืม แก่ แล้วก็โอเค โอเค ห้าสิบห้าสิบนะคะ เพราะจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคงไม่ใช่เนาะ เขาส่งมามันก็มีเหงื่อมีอะไร มันก็ทำให้น้ำทุเรียนแฉะ มันมีเหงื่อ ในการขนส่งอะนะ มัน บางส่วนมันก็ทำให้ทุเรียนไม่ดีอ่ะ แต่โดยรวมๆถือว่าใช้ได้นะคะ อืม สองกิโลกินคนเดียว อันนี้เก็บไว้กินตอนเช้าอันหนึ่งนะคะ นิดหน่อย เอาไว้ แก้หายอยากพรุ่งนี้มาเดี๋ยวตื่นมาฝันหาทุเรียน ไม่มี <coughs> ไม่มีสิทธิ์ละ นะ ไปละ กินหมดละสองกิโลกินคนเดียวเหลืออยู่นิดเดียว นะคะลูกลุงฮันมา เกือบชั่วโมงได้มั้ง เบรกไปน้อยนึง เราก็มากินต่อ <laughs> ถึงลูกลุงฮันไม่มาก็ไม่มีใครไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้ง การกินทุเรียนของเราได้ <laughs> ซื้อมะม่วงใหม่ สองยูโรกว่าค่ะมะม่วงอ่า ก็เรียกมะม่วงกวนนะคะ มะม่วงอบแห้งมะม่วงกวนนั่นแหละ นี่ลุงฮันชอบกินถั่วตัดอย่างเงี้ยอร่อยจัง ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็กินทุเรียนให้แล้วนะถึงมาช้าแต่ก็มานะคะ ไม่ไปอีกแล้วนะคะเพื่อนๆหายอิ่มละอิ่มแล้ว พูดจริงๆนะปีนี้ไม่ได้นึกอยากจะกินทุเรียนเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วนะหุ้ยเป็นอะไรไม่รู้เหมือนคนท้องเลยปีที่แล้วอ่ะอุ้ยอยากจะกินทุเรียนอยากไปกินทุเรียนทุกอาทิตย์เลยแบบพอถึงอาทิตย์ปุ๊บมันกลิ่นมันโหยมาแต่ปีนี้มันมีความรู้สึกว่ามันไม่อยากกินนะคะมันไม่อยากกินแต่ว่า <coughs> ที่กินนี้ <coughs> ลุงฮันแกเช็คให้ทุกอาทิตย์ เช็คให้ทุกวันพฤหัสวันศุกร์อะไรเงี้ยแกโทรเช็คที่ออเรนทัลมีเบรดา ออเรนออเรนทัลนะที่เอไปซื้อ เอเคยสั่งออนไลน์แล้ว เขาส่งมาแบบไม่ดีฮะมาให้เอก็เลยไม่สั่งอีกเลยเพราะเอเลือกไม่ได้ไงเอก็เลยไม่สั่งอีกเลยสั่งไปเป็นร้อยนะสั่งสั่งไปเป็นร้อยยูโรนะเขาเลือกอันดีไม่ไม่ให้เอก็เลยไม่สั่งอีกเลยไม่ใช่สั่งกล่องสองกล่องนะสั่งแต่ละที่ เจ็ดแปดกล่องนู่น นะคะก็เลยไม่เอาอีกเลยสั่งออนไลน์ไม่ค้านะคะ ไปซื้อที่ออเรนทัลลุงฮันโทรไปที่ออเรนทัลเบรดาก็มีนะคะ ออเรนทัลเดมโบสก็มีออเรนทัลแองโทเฟนก็มีแต่อันนี้เอไปซื้อที่แองโทเฟนเพราะว่าที่เดมโบสมันหมด ซึ่งมันในวันเดียวกันเดมโบสบอกว่า หมดแล้วนะคะแต่ที่เบรดาเขาโทรมาหาลุง นะคะก็โทรมาหาลุงว่าทุเรียนเข้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยลุงเราก็เลยให้ลุงโทรไปแองโทเฟนกับเดมโบสผลปรากฏเดมโบสหมดแองโทเฟนเหลือ ก็เลย ไปที่เอาที่แองโทเฟนไม่ได้ไปเบด้าเพราะมันไกลนะคะเบด้ากว่าขับรถกว่าจะไปถึงมันไกลมากเลยเอาไม่ไปไปแองโทเฟนตรงเนี้ยยี่สิบกว่ากิโลยี่สิบกว่ากิโลนะคะเพื่อนๆไปละ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้า ไม่ได้กินนะทุเรียนแล้วไม่ได้กินโคล่านะเพราะว่าโคล่านี้ อ่าซื้อ เอามาให้ เนาะ ลูกเขยลูกเขยเขาชอบกินโคล่า ไปละแดดมันส่อง บ๊ายบายสวัสดีค่ะ